ในวันนี้ FoodtoLover เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับสุดยอดประสบการณ์การทานเนื้อวัวระดับโลกกับเมนูสเต็กเนื้อวากิววาใจของใครหลายๆคนนะครับ อันนี้หยอกๆนะครับผม ย่างด้วยน้ำมันมะกอก Extra Virgin ครับ เมนูนี้ไม่ใช่แค่การนำเนื้อชั้นเลิศมาปรุง แต่เป็นการผสมผสานความนุ่มละมุนของเนื้อวากิวที่ถูกย่างอย่างพิถีพิถัน เข้ากับกลิ่นหอมและคุณประโยชน์ของน้ำมันมะกอก Extra Virgin จนได้สเต็กที่สมบูรณ์แบบทั้งรสชาติกลิ่นสัมผัสและคุณค่าทางโภชนาการครับ เออเมนูนี้พร้อมที่จะยกระดับมื้อพิเศษของคุณให้เป็นที่น่าจดจำ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของวัตถุดิบตัวเอกทั้งสอง และวิธีสร้างสรรค์เมนูระดับพรีเมียมนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับรสชาติ เรามาทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์ของพระเอกของเรา อย่างเนื้อวากิวกันก่อนครับ คำว่าวากิวมาจากภาษาญี่ปุ่น โดยวาจุนแปลว่าญี่ปุ่น และกิวแปลว่าวัว วากิวจึงหมายถึงวัวญี่ปุ่นนั่นเองครับ วัววากิวมีประวัติยาวนานในญี่ปุ่นมานับพันปี เดิมทีถูกใช้ในงานเกษตรกรรม แต่ด้วยลักษณะทางพันธุกรรมที่โดดเด่นทำให้เกิดไขมันแทรกในกล้ามเนื้ออย่างเป็นธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าลายหินอ่อน Marbling ซึ่งไม่เหมือนวัวสายพันธุ์อื่นครับ วัววากิวได้รับการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันภายใต้มาตรฐานที่เข้มงวด ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ การให้อาหารพิเศษ เช่นธัญพืชเบียร์ การดูแลสุขภาพไปจนถึงสภาพแวดล้อมที่ปราศจากความเครียด ทุกขั้นตอนล้วนส่งผลต่อคุณภาพและรสชาติของเนื้อ ทำให้เนื้อวากิวเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความใส่ใจในทุกรายละเอียดครับ และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เมนูสเต็กของเราสมบูรณ์แบบคือ น้ำมันมะกอก Extra Virgin ครับ น้ำมันมะกอกมีประวัติยาวนานนับพันปีในแถบเมดิเตอร์เรเนียน โดยเฉพาะในประเทศกรีซ อิตาลี และสเปน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งผลิตน้ำมันมะกอกคุณภาพดีที่สุดในโลกครับ คำว่า Extra Virgin หมายถึงน้ำมันมะกอกที่ได้จากการบีบเย็นครั้งแรกจากผลมะกอกสด โดยไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีใดๆ ทำให้ยังคงรักษากลิ่นรสชาติและคุณประโยชน์ทางโภชนาการไว้ได้อย่างครบถ้วน น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษจึงไม่ใช่แค่น้ำมันสำหรับปรุงอาหาร แต่เป็นเสมือนของขวัญจากธรรมชาติที่นำมาซึ่งสุขภาพที่ดีและกลิ่นอายของวิถีชีวิตแบบเมดิเตอร์เรเนียนครับ เมนูสเต็กเนื้อวากิวราดน้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าเวอร์จินนี้ไม่เพียงแต่อร่อยล้ำนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยคุณประโยชน์จากวัตถุดิบหลักทั้งสองอย่างสำหรับเนื้อวากิว อุดมด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อวากิวส่วนใหญ่เป็นไขมันดี ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดครับ แหล่งโปรตีนคุณภาพสูงจำเป็นต่อการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ รวมถึงการทำงานของเซลล์และเอนไซม์ต่างๆในร่างกาย อุดมด้วยวิตามิน บี และแร่ธาตุสำคัญ เช่นวิตามิน บี สิบสอง เหล็กสังกะสี ที่ช่วยในการสร้างพลังงาน บำรุงระบบประสาทและบำรุงเลือด สำหรับน้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าเวอร์จิน สารต้านอนุมูลอิสระสูง มีโพลีฟีนอลและวิตามิน อี ช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง ลดการอักเสบในร่างกาย สารโอลิโอแคนทัน มีคุณสมบัติคล้ายยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ซึ่งอาจช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้ ดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำดี ทำให้การย่อยอาหารมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจช่วยลดอาการท้องผูก การเตรียมวัตถุดิบอย่างพิถีพิถันคือหัวใจของเมนูนี้ครับ สำหรับเนื้อวากิวควรเลือกชิ้นที่เนื้อแน่น สีส้มสดใส ไม่มีกลิ่นคาว และมีลายไขมันแทรกสวยงามตามระดับที่คุณต้องการ เช่น A สี่ A ห้า จากนั้นนำมาซับให้แห้งสนิท ปรุงรสด้วยเกลือทะเลหยาบและพริกไทยดำบดใหม่ๆเพียงเล็กน้อย เพื่อชูรสชาติเนื้อครับ ส่วนน้ำมันมะกอก Extra Virgin ควรเลือกยี่ห้อที่เชื่อถือได้ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมะกอก และอยู่ในขวดแก้วสีเข้มเพื่อรักษาคุณภาพครับ เอาละครับ ถึงเวลาลงมือย่างสเต็กกันแล้ว ขั้นตอนแรกคือการตั้งกระทะเหล็กหล่อ หรือกระทะก้นหนา ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ใส่น้ำมันมะกอก Extra Virgin ลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนจัด แต่ไม่ถึงกับมีควัน วางเนื้อวากิวที่ปรุงรสแล้วลงไปในกระทะครับ การย่างด้วยไฟที่เหมาะสมจะช่วยให้เนื้อเกิดเปลือกนอกหรือ crust ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ย่างแต่ละด้านประมาณ สองถึงสาม นาที หรือจนได้สีน้ำตาลทองเข้มตามชอบครับ เมื่อย่างสเต็กจนสุกตามความชอบ มีเดียมแรร์ มีเดียมแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการพักเนื้อครับ ตักสเต็กขึ้นจากกระทะ วางบนเขียงไม้สะอาดสะอาดหรือตะแกรง และคลุมด้วยอลูมิเนียมฟอยล์หลวมๆ พักไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีครับ การพักเนื้อจะช่วยให้เส้นใยกล้ามเนื้อที่หดตัวจากความร้อนได้คลายตัว และน้ำเนื้อที่ถูกผลักออกมารวมตัวกันอยู่ตรงกลางชิ้น กลับกระจายไปทั่วทั้งชิ้น ทำให้เนื้อสเต็กของเรานุ่มชุ่มฉ่ำและมีรสชาติที่สม่ำเสมอทั้งชิ้นครับ เมื่อเนื้อพักได้ที่แล้วก็ถึงเวลาสไลด์และจัดเสิร์ฟครับ ใช้มีดสเต็กที่คมกริบ สไลด์เนื้อวากิวเป็นชิ้นหนาพอประมาณ เพื่อเห็นลายหินอ่อน และระดับความสุกด้านในที่สวยงามครับ จากนั้นจัดวางเนื้อลงบนจานสวยงามอาจจะเป็นจานเซรามิกสีดำหรือสีขาว เพื่อขับเน้นสีแดงอมชมพูของเนื้อและลายไขมันสีขาวโรยหน้า ด้วยเกลือทะเลเล็กน้อย และอาจมีพริกไทยดำบดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสสัมผัสครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้สเต็กจานนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น คือการราดน้ำมันมะกอก Extra Virgin คุณภาพดีลงบนสเต็กที่สไลด์แล้วครับ น้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นของมะกอก เสริมรสชาติเนื้อให้โดดเด่นยิ่งขึ้น และยังเพิ่มความมันเงาให้สเต็กดูน่ารับประทานมากขึ้นอีกด้วยครับ คุณอาจจะเสิร์ฟคู่กับหน่อไม้ฝรั่งย่าง มันฝรั่งอบโรสแมรี่ หรือสลัดผักสดที่ราดด้วย น้ำมันมะกอกก็จะช่วยเติมเต็มมื้อพิเศษของคุณให้สมบูรณ์แบบที่สุดครับ สำหรับเคล็ดลับเพิ่มเติม เพื่อให้สเต็กวากิวของคุณอร่อยยิ่งขึ้น คุณอาจจะลองโรยกระเทียมย่างหรือโรสแมรี่สดบนกระทะ ขณะย่างเนื้อในช่วง หนึ่งถึงสอง นาทีสุดท้าย เพื่อให้กลิ่นหอมซึมซาบเข้าสู่เนื้อ หรือถ้าชอบรสชาติที่ซับซ้อนขึ้น สามารถทำซอสเบอร์เนส หรือซอสไวน์แดงมาทานคู่กับสเต็กก็ได้ครับ และสำหรับผู้ที่ต้องการความพิถีพิถันขั้นสุด ลองใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิเนื้อด้านใน เพื่อให้ได้ระดับความสุกที่สมบูรณ์แบบตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็น แรร์ มิเดียมแรร์ มิเดียมแรร์ มีเดียม หรือ well done ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเมนูสเต็กเนื้อวากิวย่างด้วยน้ำมันมะกอก Extra Virgin ในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ความเพลิดเพลิน และแรงบันดาลใจในการเข้าครัวไปสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆกันนะครับ เมนูนี้ทำง่ายให้คุณค่าทางโภชนาการสูง และที่สำคัญคือสร้างความสุขให้กับมื้ออาหารของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่อง FoodtoLover ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเมนูอร่อยๆ และสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารจากธรรมชาติอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่อง FoodtoLover ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเมนูอร่อยๆ และสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารจากธรรมชาติอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ